That it's easy to figure you out. If I can have you now, then easy's what I'm about. Do I want you or do I want the commitment?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Kanok is Happy นะคะ คลิปนี้นะคะเรานะคะมีเรื่องมาเมาส์มอยถึงสองเรื่องกันเลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะเรานะคะกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วจ้า ดีใจมากนะคะทุกคน และอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือน้องชายนะคะที่ป่วยเป็นโควิดใช่ไหมทุกคนตอนนี้นะคะ รักษาหายแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องยังคงใส่แมสนะคะ ป้องกันตัวเองอยู่เนาะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ภายในบ้านเนาะ แล้วก็นอนแยกกันนะคะ จนกว่าน้องชายเนี่ยจะกลับไปกรุงเทพนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเออแบบเชื้อที่มันเคยเป็นแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นใหม่ได้อีกไหมนะคะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องเซฟตัวเองนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูบรรยากาศภายในบ้านนะคะ หลังจากที่น้องชายกลับมาบ้านนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีอะไรแบบมานั่งเมาท์มอยกันไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันเลยจ้า Hi Hi <laughs> นี่จ้า น้องชายกลับมาบ้านนะคะ คุณแม่ก็เข้าครัวเลยจ้า นี่แกงน้ำเคยนะคะ แล้วก็หมูทอดจ้า น่ากินมากเลย นี่ค่ะทุกคน หมูทอด หมูทอดนะคะ
ผมชอบเหมือนตัวเองเนี่ยผมนะ
หมูทอด ลูกบ่าวกลับบ้านทอดหมู ฉันอยู่สิบสี่วันไม่ทอด
คืนไปยายเอ้ย
นี่ก็แกงน้ำเคยค่ะทุกคน
เอ้ยลูกโทรไม่ได้ไปไหนมั้ง
แกงน้ำเคยนี่แบบ อร่อยไหม
กินได้แหละ
อร่อยอร่อย
แต่มันไม่ร้อนเหมือนที่ว่า
ไม่มีผักเหรอ ไม่มีถั่ว
ฮะ
มีถั่วไหม
มันไม่ร้อนเหมือนในตัวที่ว่าที่ไอ้ไอ้ยายสาวมันทำเองแล้วมันใช้พริกสดนะ
อืม
มันอร่อยกว่าเลยไอ้นี่ก็ใช้พริกแห้งไง พริกสดมันจะหอมไหม
อืม
แต่มันก็อร่อยอยู่ก็แต่
เออ กินดี
ที่กินแม่กินเมื่อวานตอนเย็นนั่น
ร้อยนั่น เคยกินแล้วรอบนึง ก็กินแบบอร่อยแบบเนี้ย แล้วปลาชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ใส่มาซีกเลย
อืม
แล้วแม่มาแยกออกกันเมื่อวาน
อ๋อ
ใส่ว่าใส่แบบว่า ซีกเลย
นี่ทุกคนแกงน้ำเคย สีดีมาก นี่ น่ากินมาก อุ้ยข้าวร้อนๆทุกคนกินกับหมูทอด กินกับหมูทอดจ้า ฟินๆเลยจ้า นี่น้องชายนะคะทุกคนน้องชาย รู้รสแล้วนะคะ
หลายวันแล้วยาย
อะไรนะ
หลายวันละ
เออ นี่นะคะ นางเอามากินคนเดียวนะคะทุกคน ดูนางกิน อู้ <laughs> เยอะๆจ้
ตกแล้ว
ถ้าหมอหมอเราไม่ตากกันแล้วเอาปลอกเอาปลอกมาใส่
า
ตากทุกวันหมอนี่
ตอนแรกบอกจะเอาไปทิ้งวะ
จะได้แล้วสเก็ต
ก็ไปทิ้งทำไม
เดี๋ยวหม้อลูกบาเอาไปทิ้งแล้ว
เพื่อ
เว้ยโลก
จะได้ไม่ตาก
มันไม่ต้องมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคุณนาย เชื่อ
ก็ตากแดดทุกวันแหละไม่ตากแดดทุกวันนั่นหรอ
โดนแดดวันเดียวมันก็
บอกว่าหมอนเน่าแล้วว่าเอาไปทิ้งดีกว่า หลอนมาก
แต่หมอที่โรงพยาบาลเขาก็หุ้มพลาสติกทีนึงก่อน แล้วก็ค่อยหุ้มก็แล้วก็ค่อยใส่ปลอกหมอน
ไม่ต้องให้มันไปถึงนู่นเลยนะ
อืม เพื่อน้ำลายไหล
อือ
ทำเนี่ยวันหนึ่ง
<laughs> นอนน้ำลายไหล
โอ้ยวันนั้นตื่นมาน้ำลายเต็มแมสเลยอะ
อี
แบบ น้ำลายแบบเยอะมาก
โอ้ my god
คือมันร้อนไงมันร้อน
นี่ดูหน้าคนนอนน้ำลายย้อยนะคะ นอนน้ำลายย้อย เผ็ด
อยู่ในห้อง
ซึมอ่ะ
เออมันจะซึมอ่ะเออแล้วแล้วลูกก็แบบมันจะ
อยู่ๆก็แบบอยากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็ร้องเออฉันก็เคยเป็น
แต่ไม่ถึงไม่ถึงขั้นร้องไห้แบบ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาบนห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอ่อเว้นระยะห่างนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็นั่งเมาท์มอยกันไปเรื่องเอ่อ ทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับข่าวที่ดูทุกวันนะคะ แม่นะคะ นั่งดูทุกวันก็ มานั่งเมาท์มอยกันนะคะ ตามประสานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แยกตัวนะคะ มาอยู่บนห้องเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเรานะคะ เอาไมโลขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะ ทุกคน นางกินน้ำอยู่ ไมโล นี่ นางไม่มา ไมโล เออเดี๋ยวมันออกไป ออกไปเลย เอาแมวมาก่อน ทุกคน น้องดิฉันเข้ามาแพร่เชื้อหรือเปล่า ใส่แมสก่อน ไมโล ไมโลมานี่เลย ไมโลมานี่เลย ไมโลฮัลโหล นี่พาไมโลมาออกกล้องนะคะทุกคน ทักทายพี่ๆหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าว ไมโลไม่ค่อยชอบแบบ โดนบังคับนะคะทุกคน เน่เน่ แบงค์มา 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 อยู่กับแบงค์ไหม อยู่กับแม่ดีกว่า ใช่ไหม นิ่งอยู่นะวันนี้นะ ไม่ดื้อเท่าไหร่นะวันนี้ ทุกคนไมโลโวยวายแล้วนะคะดู ห้องรกไปหน่อยขออภัยนะคะทุกคน นี่ นางกรีดร้องเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะขอไปดูหนังนะคะสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องก่อนนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยมีอะไรมาอัปเดตก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ